ปมสัมพันธ์จียอนไอซ์ปรีชญา หลังคบผู้ชายต่อกันแม้เป็นเพื่อน สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ผู้ชายบอกโสดเอง ปมสัมพันธ์จียอนไอซ์ปรีชญา หลังคบผู้ชายต่อกันแม้เป็นเพื่อน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นเรื่องดราม่าสำหรับนักแสดงสาวสายฮา อย่างจียอนที่กว่าจะได้คบกับหนุ่มนักร้องเสียงดี ที่ใครหลายคนชื่นชอบอย่างฮั่นเดอะสตาร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย โดยหลังการเปิดใจของนางเอก ร้อยล้าน ไอซ์ปรีชญา ว่าเสียความรู้สึกกับเพื่อนสนิทอย่างซอจียอนนิดหน่อย จากกรณีออกมายอมรับว่ากำลังคุยๆอยู่กับฮั่น อิสริยะ ในช่วงรอยต่อระหว่างตนกับฮั่นกำลังอยู่จุดลุ้น return โดยไอซ์ออกมาเปิดดราม่าบอกงงสุดว่าจียอนไปสนิทกับฮั่นตอนไหน พร้อมตอบตรงเวอร์ถึงกรณีลบภาพคู่ระหว่างตนเองกับฮั่นและภาพคู่กับจียอนออกจาก ไอ จี เป็นเพราะอะไรที่เราเก็บเอาไว้ใน ไอ จี มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าว่าเราอยากเห็นหรือไม่อยากเห็น ซึ่งทางจียอนออกมาเคลียร์ปัดแย่งฮั่นจากไอซ์ เพราะผู้ชายบอกโสดเอง ส่วนตัวไม่ได้สนิทกับไอซ์ งงมากที่อีกฝ่ายพูดแบบนั้น จริงๆหนูก็งงเหมือนกัน ตามตรงก็คือเราก็เจอกัน แค่ตอนที่ร่วมงาน เจอกันที่ตามกองอะไรแบบนี้ ล่าสุดเจอกันงานวันเกิดผู้จัดหนูนี่แหละ คือออกไปเที่ยวด้วยกัน ไม่มีอะไร คือหนูแค่เจอกับน้องแค่ตอนที่ไปถ่ายละครแค่นั้นเอง และไม่เคยเอาเรื่องฮั่นไปพูดคุยอะไร เพราะปกติเราก็ไม่ได้คุยกัน ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยเรื่องส่วนตัว อะไรแบบนี้อยู่แล้ว ส่วนตัวตนรู้ว่าฮั่นเคยเป็นแฟนไอซ์ แต่เลิกกันนานแล้ว และฮั่นบอกกับตนว่าโสด ซึ่งช่วงนั้นสาวไอซ์เองได้โพสต์ข้อความไว้ว่า การยิ้มคือสิ่งที่มีพลังมากที่สุดที่เราจะมีได้ กอดตัวเองไว้ในวันที่ไม่มีใครมากอด รักตัวเองให้ได้ แม้ว่าทุกคนบนโลกจะเกลียดคุณ ก็ตาม การให้อภัยคือการให้ที่ดีที่สุดในโลก ด้านอุ้มลักขณาที่ก่อนหน้านี้เคยสนิทกับจียอน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงอดีตเพื่อนได้ ได้เข้ามาให้กำลังใจไอซ์ว่า Cheer you up สู้ๆนะ ซึ่งไอซ์เองก็ได้ตอบกลับข้อความด้วยรูปหัวใจกลับไป ด้านเพื่อนซี้ของจียอน อย่างดีเจต้นหอมศกุนตลา ก็ได้เข้าไปใน ไอ จี ของจียอนและตอบกลับคนที่บอกว่าจียอนไม่ควรกินของเก่าเพื่อนว่า เป็นแฟนคลับจีต้องรู้สิว่าใครเป็นเพื่อนสนิทจีจริง งานนี้บอกเลยว่าแม้จะดูเหมือนความสัมพันธ์สาวจียอนและสาวไอซ์จะจบไม่สวยนัก แต่ทั้งคู่ก็แยกทางกันไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเอง